เพลงต่อไปเชื่อว่าทุกคนร้องได้นะฮะถ้าเกิดว่าใคร ไปเจอผมบ่อยๆจริงๆนะ
ผลงานเพลงนี้โชว์ทุกงาน
ทุกงานครับ
ทุกงาน
แล้วก็ในหัวมันจะลืมเนื้อแทบทุกงานเลยด้วย ต้องจะเป็นเพลงตัวเองด้วย
อ่ะไม่เป็นไรวันนี้มาลืมที่นี่อีกสักที่หนึ่งจะเป็นไรไป
ครับผม รักเก่าข้างกองฟางแล้วกันครับ
ครับผม
เอาตัวมัดมารอแล้วนะครับ คงลง เมื่อลานลืมแฟนทางมา เคยอุ้มเคยโอบ ยังไม่ลืม ยังดูดดื่ม สวัสดี มาแล้วเคยหอมข้าวต้มมัด ไปใส่บาตรโอ้โหเท โว ที่วัดหลวงพ่อโต ฟังเทศนะโม วันออกพรรษา รักเก่า ใหญ่ไม่กลับ ใหญ่ไปลา ไม่กลับมา คอยลงคอยหา ไม่เห็นหน้า มา สักที คง ใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่ที่ข้างกอง รักเก่า ใหญ่ไม่กลับ ใหญ่ไปลา ไม่กลับมา คอยมองคอยตา ให้เห็นหน้า มา สักที คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่ ที่ข้าง สวยงามมาก ขอบพระคุณมากครับ ยังไงฮะ ขอบคุณครับ จ้า ขอบคุณครับ
ที่ผ่านไปครับรักเก่าข้างกองฟางนะครับฟังที่ไหนก็ขนลุกที่นั่นนะฮะ
ใช่ครับ
ขนลุกใช่ไหมแม่นะ ขนลุกจริงๆเลย มีผลงานอะไรออกมาบ้างไหมครับช่วงนี้น้องไรอัลฝากหน่อยครับ
เพลง ครับผมเพลงล่าสุดต้องปล่อยไปครับแรงใจหน้าจอครับ
อ่าฮะ
วันนี้ก็เอามาด้วยเหมือนกัน
เอามาด้วยนะได้ฟังแน่นอนนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับเมื่อกี้รักเก่าข้ามกองฟางนะแต่เมื่อกี้เป็นเวอร์ชั่นที่ทุกคนได้ฟังปกตินะครับแม่เดือนจะเป็นคนได้ฟังเวอร์ชันขี้เกียจบ่อยมากนะครับเพลงนี้
อ่าฮะ
เวอร์ชันขี้เกียจ รักเก่าเมื่อครั้งก่อนร้องอย่างนี้ ให้แม่เดือนฟังนะฮะ ก็ต่อเลยแล้วกันนะพี่
เซลฟี่ได้นะครับช่วงนี้